Underneath the yellow light, thoughts racing, trying to hit a lick right now. So you know I can't come outside. I can see the world from
สวัสดีครับ สวัสดีกับปุ๊ Channel อีกแล้วนะครับมื้อนี้เปลี่ยนมุมเด้อเพราะว่าอยู่เนี่ยมันแดดร้อน <laughs> ก็เลยมาได้มากินในห้อง <laughs> มื้อนี้ผมสิพาทุกคนมากินตำทะเลบัดนี้ เปลี่ยนใหม่ รอบที่แล้วตำบักหุ่งตำลาว รอบนี้เป็นตำทะเล หัวแต่เฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่ในครัว บัดนี้เดี๋ยวเฮากินกับแคบหมู พอดีน้องสาวมันส่งมาให้ว่าซั่นมันบอกว่าอยากให้ซิมเบิงเออบัดนี้เฮาก็ซิมไปแล้วล่ะอันนี้ก็เหลือถุงหนึงแต่จริงๆเฮาแกะไปแล้วนี่อันนี้ กระแสของเพิ่นอยู่แล้วก็สะอาดน้ำสะอาดแล้วก็ บรรจุในถุงที่แบบว่า นี่เบิ่งที่ละเอาพี่น้อง เห็นบ่มันเป็นตะกินเด้แต่ว่าเปิดมาอ่ะโอเคเฮาก็กินไปละกินไปเบิดละสองถุงละอีดีเพราะว่ามันกินกับข้าวสวยกับแซ่บสิกินกับข้าวเหนียวกับแซ่บฮ้อนๆสิก็จ้ำเข้าไปอุ้ยพี่น้องนัวแล้วกินก็หอมนำเพราะเพิ่นใส่กระเทียมให้สินะกระเทียมเจียวบ่เออนั่นแหละมันก็หอม กินแล้วมันก็มันกรอบนำก็เลยว่าสิเอามากินกับบักฮุงมื้อนี้มื้อนี้พี่น้องข่อยสิมาเว้าพื้นคนให้ฟังวีรกรรมอีหนึ่งมันไปอยู่ในทีมข่อยนี่ล่ะบาดนี้โดยความที่เพิ่นแต่สิแบบว่าเป็นเด็กน้อย ช่วงหนึงที่พาข่อยไปเฮ็ดงานอยู่นครพนมเนาะเพิ่นก็แบบว่าช่วงนั้นไปเปิดร้านใหม่เพิ่นก็อยากได้เด็กน้อยฝึกใหม่เออก็เปิดใหม่บาดนี้ก็รับสมัครมาก็เอามาทั้งเบิด10คนบ่ตอนนั้น11คน12คนนี่แหละประมาณนี้แหละก็หามาเบิดทุกคนบัดนี้มันกลับไปฝึกได้สักระยะหนึ่งนี่แหละบัดนี้มันก็สิมีอยู่อีหนึ่งมันก็บอกอีหนึ่งหรอกประมาณ2อีนี่แหละประมาณคนสองคนนี่แหละเพิ่นก็สิแบบว่าบ่ค่อยเพิ่นก็สิบ่ค่อยเก่งคือหมู่สินะแต่ว่าที่เหลือเขาก็สิมีพื้นฐานในการเต้นมาแน่สินะพี่น้องบาดนี้ <laughs> ล่ะเดี๋ยวความที่เพิ่นอยากชนะหมู่บัดนี้เว้ยความเพิ่นอยากชนะหมู่เพิ่นก็พยายามไปตีกินเด้ก็ว่าเอ๊ะเฮากับเบิ่งเนาะอีนี่มันก็เต้นดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเต้นดีกินจริงๆแล้วมันตีกินพี่น้องมันเต้นดีมันสิตีกินแล้วหน้าเพิ่นนี่ก็สิแบบด้วยความที่แบบว่าหน้าเพิ่นก็สิยุ่งเนาะหน้าเพิ่นก็สิแบบบูดแฮงกับเจ้าของห้างเพิ่นก็สั่งมาว่าให้พยายามแบบว่าให้น้องเขาแบบว่ายิ้มให้มันสนุกสนานแน่สินะตอนเวลาที่เต้นจังซี่แต่บัดนี้เพิ่นน่ะเป็นคนที่ว่าเต้นแล้วแบบหน้ามันดุเออก็คือผมช่วงหนึ่งผมก็เคยเป็นบัดนี้เขาก็เลยพยายามสอนปรับหน้าเพิ่นใหม่อีมันบอกว่าข่อยสิเฮ็ดจังไดข่อยเฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่าจังซี่เฮาก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นบ่เป็นหยังเดี๋ยวนี่สิบอกเองสิสอนเอง บาดเดียว ช่วงที่สอนไปเต้นไปจังซี่เนาะ ก็สอนมันไปสารพัดเฮ็ดนั่นล่ะ ก็เลยเว้าว่า ผึ้งมึงก็ยังบ่เฮ็ดอีกอยู่ ข่อยเฮ็ดบ่ได้ เพิ่นว่า อีผึ้งนี่แหละ อีผึ้งน้อยเฮานี่ บาดนี้ <laughs> ทุกคนสิงงว่าผึ้งใดแม่นบ่ ไอ้ผึ้งที่ว่าเป็นนักร้องอยู่วงแพรวพราวนะฮะ ตอนนี้เพิ่นก็เป็นนักร้องแล้วล่ะ บาดนี้เว้าต่อ เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้จักเทื่อว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดบ่ได้ เฮาก็เลยคิดอยู่ เออ เด้อ เด็กน้อยมันบ่ยิ้ม เฮาก็เลยว่า มึงอ้าปากว่าซั่น มันยิ้มบ่ได้ มันก็เลยอ้าปาก บาดนี้ ด้วยความที่มันขึ้นไปเต้น บาดนี้มันอ้าปากเนี่ย มันก็อ้าปากอยู่จังซี่แหม เอาพี่น้อง ข้อยก็หัวเนาะ สิว่าจั่งใดเนาะ แล้วบาดนี้มันก็แบบความที่แบบว่ามันก็หายใจทางปากแล้ว พอมันเต้นมันเมื่อย มันก็เต้นแบบว่าคือหน้าคนหัวจังซี่นะ มันก็พยายามของมันจังซี่ แต่หัว แต่หัวเด้พี่น้อง ข้อยเว้า แต่บ่พอเด้ อีนี่ยังบ่พอ ด้วยความที่ว่าเพิ่น มีมื้อหนึ่งก็แบบว่าซ้อมเต้นหยังแล้วปุ๊บ ก็เมือบ้านนอนกันแบบว่าทุกอย่างแล้วเนาะ แล้วบัดนี้ก็เลยว่า มาหิวตำบักหุ่งแท้ว่าซั่น หิวตำบักหุ่งกันตอนเที่ยงคืนบัดนี้ ซึ่งมันบ่มีแล้วฮ้านตำบักหุ่งอยู่เที่ยงคืน ตอนนั้นก็อยู่นครพนมเนาะ มันก็เดิกแล้ว สมัยนั้นนครพนมยังบ่เจริญเด้ ทุกมื้อนี้เจริญเจริญ บัดนี้ อีนี่ก็บอกว่า ไป เดี๋ยวข่อยสิพาไปหลอยตำบักหุ่ง เอ้ย ข่อยพาไปหลอยบักหุ่งมาตำ ว่าซั่น เออ เอา ก็ไป บัดนี้ ก็ขี่รถกันออกไปสามคน ก็มีข่อย มีอีเผิง มีข่อย มีอีเผิง อีเก่ง นั่นล่ะ เพิ่นก็ว่า เออ ออกไป ไปเฮา เดี๋ยวข่อยสิพาไปเอาบักหุ่ง ว่าซั่น ก็ขี่รถไป มอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามไปหาบักหุ่งกัน ก็พักหนึ่งปุ๊บ ก็ขี่ไปปุ๊บ เอ๊ะ ข่อยเห็นแล้ว ข่อยเห็นแล้ว เพิ่นว่า เออ เอา โอเค เดี๋ยวข่อยไปเอาเอง พวกเจ้าไปเบิ่งทาง ว่าซั่น เออ โอเค เฮาก็ไปเบิ่งทางบัดนี้ บาดนี้เนาะ ด้วยความที่เพิ่นก็ย่างเข้าไปเอาปุ๊บ บัดนี้มันมีหมา มันมีหมาโตหนึ่ง มันก็ออกมาเห่า เห่า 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 ผมก็เลยตะโกนไปว่า ผมก็เลยตะโกนไปว่า เผิง มึงอย่าเพิ่งเฮ็ดหยังเด้อ อยู่ซื่อๆ แล้วก็จ้องตามัน มึงก็ค่อยก้มลง ว่าซั่น เพราะว่าหมามันสิย้าน แบบว่าตอนแรกเฮาก้มลงจังซี่นะครับ บาดนี้ <laughs> สักพักหนึ่ง มันบ่ย้านข่อย เพิ่นว่า ก็ได้ยินเสียงอีเผิงตะโกนว่า มันบ่ย้านข่อย เฮ็ดจั่งใดดี ว่าซั่น ผมก็เลยบอกว่า ด้วยความที่เฮาก็เคยถืกผู้ใหญ่หลอกมาคือกันเนาะ <laughs> เฮาก็เลยบอกว่า นี่ พอดีกูเคยถืก ไอ้พระอาจารย์ลาวเคยบอกกูว่า มันมีบทสวดอยู่บทหนึ่ง ว่าซั่น ให้มึงเว้าตามกูเด้อ ว่าซั่น ให้แล้วมึงเว้าแล้วมึงก็จ้องตามันไว้ สุนัขกะตัง สุนัขกะตัง ว่าซั่น สุนัขกะตัง สุนัขกะตัง แล้วก็เว้า เว้า เว้า เว้าไปเรื่อยๆ มันก็เว้า เว้า เว้า มันก็แนมหน้าหมา มันก็จ้องตาหมา แล้วมันก็เว้า เว้า เว้า ว่าสุนัขกะตัง สักพักหนึ่ง หมามันก็ย่างหนีไปบัดนี้ มัน หุยยาย มันก็บอก มันก็ตะโกนว่า หุย คือได้ผลวะ เพิ่นว่า จริงๆ แล้วมันบ่แม่นพี่น้อง หมาน่ะแล่นเข้าไปปุ๊บไปบ่บัดนี้ หมาก็แล่นออกมา มาเป็นฝูงเลย <laughs> แล่นไล่อีผึ้ง อีผึ้งแล่นไล่ อีผึ้งแล่น ยาย ซอยข่อยแน่ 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 หมาก็แล่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สิแล่นไล่กัดเพิ่นน่ะนะ ความหมาย สิแล่นไล่กัดเพิ่นบัดนี้ เพิ่นว่าสตาร์ทรถหนี สตาร์ทรถก็พากันสตาร์ทรถบัดนี้ ก็แล้วสิขึ้นรถอะ หมาทางนี้ก็ออกมาอีก มันก็แล่นออกไปทางหน้าเนาะ โอ้ย มึงสิไปทางไหนล่ะบัดนี้ยาย เฮ็ดจั่งใดว่าซั่น สิเฮ็ดจั่งใดกันดี ข่อยคือเป็นตาบ่รอดแท้ว่าซั่น บัดนี้ป้าบุญมาก็เลยว่า เออ เอา นี่ นี่ ไม้ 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 <laughs> จับไม้ก็จังโยนใส่ไม้ แล้วก็สตาร์ทรถขี่รถหนี ฟ้าวขี่กันหนีว่าซั่น เพิ่นก็บอก ก็อยากหัวว่า โอ้ย อีนี่เนาะ บัดนี้มันคือหลังจากขึ้นแล้ว หลังจากขึ้นรถแล้วบัดนี้ เจ้าจะแม่นตั๋วข่อยเนาะว่าซั่น ตั๋วหยัง เจ้าตั๋วข่อยเว้าว่าสุนัขกะตังอิหยังของเจ้าอะเด้ว่าซั่น เอา มันก็เป็นบทสวดกู <laughs> มันก็เป็นบทสวด กูบ่ได้ตั๋ว เขาก็เว้าบอกกูมาแบบนี้ เอาสิ <laughs> บัดนี้มันมาจั่งใดกูบ่ โอ้ย ข่อยเกิดมันตายไป <laughs> มันไปเอิ้นหมู่มันมาเนี่ย มันไปเอิ้น มันบ่แม่นเป็นคาถาเอิ้นหมู่มันมาบ่เจ้า <laughs> มันก็ฟ้าวขี่รถหนีกัน โอ้ย อีเผือกว่าซั่น งึดหลาย มันก็ด่าข่อย บัดนี้ไปฮอดห้องปุ๊บ มันก็ด่าข่อย <laughs> มันด่าข่อยตั้งแต่ตำบักหุ่งนี่ ตั้งแต่เริ่มตำบักหุ่งจนตำบักหุ่งแล้ว จนกินเบิด มันจะบ่เซาด่าข่อยอยู่ <laughs> มันว่ามันเกิดมาถืกตำบักหุ่ง เอ้ย เกิดมาถืกหมากัดฟรี <laughs> ซวยอีหลีมันละ อีเฒ่ามันว่า มันด่าข่อยอีเฒ่า จะเป็นซวยอีหลีมันละ <laughs> งึดหลาย หลังจากนั้นมันบอกว่าข่อยว่า เจ้าบ่ต้องมาอยากสิแตกหยังเด้อ ตำบักหุ่งตอนเลิกว่าล่ะ <laughs> กูสิอยากกินกระทะซื้อเอาดอกว่าล่ะ <laughs> มันทำมันสิลำบากปานนี้ว่าล่ะ <laughs> พี่น้อง เว้าแล้วก็อยากหัว เว้าแล้วก็คึดฮอดมัน เดี๋ยวจักมื้อนี่สิพาไปหาอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> เฮ้ย แคบหมูแบบว่า <laughs> บอกเอาอยากหัวพี่น้อง มักแต่ตอนที่ว่าหมาแล่นออกมาเป็นฝูงนี่แหละ หมาได้มาจังได๋ <laughs> โอ้ยพี่น้อง พี่น้องผู้ใดฟังภาษาลาวบ่ฮู้ บ่อย่าว่ากันเด้อ คลิปกินนี่ขอให้เว้าเป็นภาษาลาวก่อน <laughs> เดี๋ยวไปเที่ยวจั่งว่ากัน <laughs> นึกถึงหน้าอีเพิ่นแล้วก็อยากหัว <laughs> แต่จริงๆ ก็สนิทกันค่ะ ก็เลยถึงกล้าเว้าออกสื่อได้ เพราะว่าเพิ่นก็ส่ำลูกศิษย์ของเฮาผู้หนึ่งซี้นะ ก็บ่ได้คิดอิหยังกันหลาย บ่ได้คิดอิหยังกันหลาย เดี๋ยวจะไปหามันอยู่ เร็วๆ นี่แหละ คิดฮอดมันน่ะ <laughs> เผื่อมันหลอกพาข่อยไปลอยตำบักหุ่งอีก <laughs> สมอยากเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ตำทะเล แต่ทุกมื้อนี่ก็เป็นเอฟซีเพิ่น จากเป็นครูมันก็เป็นเอฟซีมัน มันก็ไปเฮ็ดคลิปด่าเขาเจ้าแล้วอีปอบเนี่ย เอาเด้อพี่น้อง กินเบิดล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ เจอกันใหม่ เดี๋ยวจะเอาเรื่องอีเผิงมาเผาให้ฟังอีก <laughs> มันบ่แม่นแค่อีเผิง ยังมีอีก ยังมีพวกไอ้ที่เหลืออีกแบบประมาณคนสองคนนี่แหละ เออ มันก็สิมีเล่นเกมเล่นกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวเจอกันเร็วๆ นี่อีกอยู่ดอก <laughs> ไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย